จี เอส คาเทค One Team One Dream ไม่มีผู้เล่นคนไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าการเล่นเป็นทีม จี เอส คาเทค คว้า Triple Champ นะคะ นั่นก็คือโคโวคัพ สองพันยี่สิบ แชมป์ลีกฤดูกาลปกติ และแชมเปี้ยนชิพลีกในฤดูกาล ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ทำลายความหวังของฮึงกุกทีมเอดเวนเจอร์ที่มีผู้เล่นแนวหน้าทีมชาติถึง สาม คนได้แก่ คิมยอนคยอง ฝาแฝดอีจายองและอีดายอง จี เอส คือคู่ต่อกรเดียวของฮึงกุก แม้ในช่วงต้นฤดูกาลฮึงกุกจะยังยึดตำแหน่งอันดับหนึ่งมาตลอดพร้อมสถิติไม่แพ้ทีมใดเลย สิบสี่ นัดรวด และจะสร้างสถิติเป็นเกมที่ สิบห้า แต่ด้วยความพยายามและพลังวันทีมของ จี เอส ก็หยุดสถิติชนะ สิบสี่ เกมรวดของฮึงกุกลงไป ในเลกที่ ห้า อีจายองและอีดายองนั้นต้องถอนตัวออกจากทีมเนื่องจากปัญหาความขัดแย้งในโรงเรียนเมื่อ สิบ ปีก่อน จี เอส คาเทค จึงใช้ความเสมอต้นเสมอปลายของทีมตัวเองเอาชนะฮึงกุกได้ในรอบที่ สี่ ห้า และ หก ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในฤดูกาลปกติ พร้อมกับการไปรอในรอบชิงชนะเลิศด้วยการเอาชนะฮึงกุกไปได้ในนัดสุดท้าย สามต่อสอง เซต คว้าแชมป์สุดท้ายของฤดูกาลและสถิติ Triple Crown แรกในประวัติศาสตร์ โดยมีอีโซยองเป็นผู้เล่น เอ็ม วี พี จี เอส ต้องเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ในฤดูกาล ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อีโซยองได้เซ็นสัญญาใหม่กับ เค จี ซี อินซัมกงซา ที่พร้อมสนับสนุนและ support อีโซยองด้วยค่าตัว หกร้อยห้าสิบ ล้านวอน ทะยานขึ้นเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวอันดับสองของลีก เมเลทันรัฐ ผู้เล่นชาวต่างชาติหันไปหาความท้าทายใหม่อย่างลีกญี่ปุ่น เหลือเพียงคังโซวีและอันฮเยจินที่พร้อมพิสูจน์ตัวเอง และแบกรับความคาดหวังเป็นอย่างมากในการทำงานเป็นทีมของ จี เอส คาเทค ในฤดูกาลนี้ต่อไป